นะเดี๋ยวให้ดูดอกนี้นะ แต่เราไม่ได้เก็บนะคะ ให้ดูเฉยๆว่า มันใหญ่ ขนาดไหน ป๊าด เอ้ย ดูสิคะ 3ดอกอยู่ในที่เดียวกัน ใหญ่มากอะ่ะ โอ้โห ใหญ่กว่ามือก้อยอีก แต่ว่ามันแก่แล้วนะ แต่เราจะเอาให้ดูว่า มันใหญ่แค่ไหนดูจิ โอ้โห ใหญ่เวอร์มากเลย 3ดอกเลยดู ใหญ่แบบ แต่มันแก่มากแล้วนะ ดูอีกดอกนึงนี่ โอ้โหแต่ขาแน่นปักเลยนะเนี่ย ขายังแน่นเลย นี่ก็ใช่แล้วค่ะ แต่ว่ามัน แก่มากแล้ว นี่อีกดอกนึง นี่ก็แก่มาก แก่จนล้มเลยดูดิ 1ดอก ใกล้ๆกันเลยอ่ะ นี่ อีก1ดอก มาอีก 1ดอก อันนี้เห็ดแดงค่ะ เห็ดผึ้งแม่มด ผึ้งแม่มดค่ะ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้เก็บ แต่มันใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ ใหญ่เวอร์มากเลย แล้วก็อีกดอกนึง อยู่ข้างๆกันเลย นี่ ใหญ่เวอร์ อันนี้1ดอก ใหญ่จนล้มอ่ะ เนี่ย ใหญ่จนล้มค่ะ มันเอ็นอยู่อย่างนี้เลยเมื่อกี้เนี่ย หนักจัดนะคะ หนักมากๆ ผึ้งเกาลัดค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัด ผึ้งแม่มดจ้า นี่เห็ดผึ้งแม่มด นี่ แดงผึ้งแม่มดจ้ะ เนี่ย อุ๊บ อุ๊บ ฮึบ ฮึบ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ นี่เพียบเลย <laughs> กลุ่มเดียวได้หลายดอกเลย โอ้ย ฉันมาช้าไปดู โอ้ยดูสิ เรียงกันซาบลาบ เดินมาไม่ถึงตรงนี้นะคะ ดูสิ โอ้ย แก่ทิ้งหมด ดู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  แก่ทิ้งหมดเลยจ้ะ ไม่เสียดาย ดูสิ โอ้ย มีแต่ดอก เดินไม่ถึงตรงนี้สักที แก่ทิ้งหมดแล้วจ้า ข้างๆขึ้นลา แต่อันนี้ใช้ได้นะคะ อันนี้เก็บไม่ได้แล้ว แต่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ โอ้ยเรามาไม่ถึงป่านี้มัน ใช่ เห็ดแก่ทิ้งหมดเลย มาเก็บไม่ทัน นี่จ้ะ แก่ทิ้งหมดเลย มาไม่ทัน
คงเป็นวันที่เราหอบไม่ไหว
<laughs> วันที่หอบไม่ไหวเราก็เลยเดินมาถึงตรงนี้ปรากฏว่าแถวนี้ก็สวย แต่พอเรามาช้าไปตอนนี้ก็คือแก่หมดแล้วจ้ะ ดู เอาเห็ดพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาเห็ดแดงไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ นี่ เอา เห็ดการแก่ทิ้งหมด เอาเห็ดนี้ไปก่อน ปาดมันทิ้ง ปาดมันทิ้ง
ก็ไป
ปาดที่บ้าน
ก็ไปป่าที่บ้าน
เนี่ยดูดิ ผลงานวันนี้ โอ้โห นี่ขนาดไม่ค่อยมีนะเนี่ย เรายังได้เยอะเลย อ่ะ เห็ดแดง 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 อันหนึ่งดอก สวยนะไซส์นี้
สวย
อวบอิ่มเชียว โอ้โห สีสวยงาม โอ้โห เสียดาย มาช้าไป แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาใหม่
กินไม่ได้
เวลาก็ไม่ค่อยจะมี
ชู
เก็บดอกน่ารักน่ารักแบบนี้นี่ สวยงาม <laughs> สวยมากเลยค่ะ เห็ดแดงค่ะ แต่อันนี้มันแก่แล้วนะ อันนี้ได้อยู่ นี่ค่ะ ใหญ่อยู่นะ ดอกนี้ นู่น เห็ดค่ะอยู่ตรงนู้น แก่แล้วไม่เก็บ ให้ดูเฉยๆ แก่ทิ้ง เยอะมากๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง แอบอยู่จ้ะ แอบอยู่ในมอส นี่ นี่ค่ะ นี่นี่แอบอยู่ โอ้โห โค้งจ้ะ โค้งไปเลข8เลย <laughs> ดอกหนึ่งค่ะ นี่ ฮึบ สวยค่ะ สวย ผึ้งแม่มด ผึ้งแม่มด นี่ สองดอกนะคะ นี่ ผึ้งแม่มด ฮึบ นี่ค่ะ ผึ้งแม่มด เขาจะไม่ใหญ่มาก ไม่เหมือน คาวโยฮันนะคะ อันนั้นจะใหญ่ นี่ สวยค่ะ ผึ้งเกาลัดค่ะ ผึ้งเกาลัด นี่ สวยค่ะ สวย ผึ้งเกาลัดค่ะ ขายังแข็งอยู่นะคะ สวย กินได้จ้ะ ต้องดูดีๆนะ ใช่หรือเปล่า